นายพัดเป็นหมุนเนาะ อาชีพก็รักก็คือว่าทำนา ทำนองนะครับจ้างกันทั่วไปครับจ้างทั่วไปเป็นจ้างอันไหนก็เนี้ยอันนั้นเอานะครับเนาะ เป็นจ้าง ตัดหญ้าก็จะเป็นตัดหญ้าจะจ้างแปลงบ้านเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยทุกคน ครับเพราะว่าแล้วแต่เป็นจะจ้าง อาชีพนี่นะครับ
จ้างอันกะก็จ้างกะ
จ้างทั่วไปนะ
เก็บผักเก็บหญ้ากินเนี่ยค่ะ
อ่า นั่น
เฮ็ดออกก็ซ้อเฮ็ด
ก็อยู่ด้วยกันนี่สองคนครับลูกกับหมีเราอยู่สองเท่าเนี่ย
ครอบครัวของนายพัดเป็นมูลเนี่ยก็เป็นลูกบ้านของผมเองนะครับ ก็การ อยู่มาทุกวันเนี่ยก็แกก็เป็นครอบครัวที่ยากจน จบเกมตกเกณฑ์จปฐเนาะ เพราะว่าแกก็ บ่มี บ่มีลูกบ่มีเต้าเพิ่งได้แต่งงานได้มาบ่ได้ ได้บ่กี่ปีนะครับสองสามปีที่ผ่านมา ก็การประกอบอาชีพของแกก็ ทุกวันนี่ก็ ทำไร่ทำนานะครับทำนา แล้วก็ประกอบอาชีพอีกอย่างหนึงก็คือการเป็น ช่าง ภาษาบ้านทางเหนือเขาเรียกว่าเป็นศาลารับจ้างปลูกบ้านแปลงบ้านนะครับ ก็ บอกพอกินไปเป็นวันๆเนาะ บ่มีบ่มีเงินเก็บ ก็เป็นครอบครัวที่ก็ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับทางบ้านหมู่บ้านเวลาหมู่บ้านจะมีการพัฒนาอย่างก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างอย่างดีครับเนาะ ก็เป็นคนทำอาหากินก็เป็นคนที่ขยัน นะครับ เพียงแต่ว่า ก็เป็นคนที่ว่าเรียกว่าได้โอกาสบ่ใครมีบ่มีอุปกรณ์ที่จะประกอบอาชีพนะครับเนาะ หากินมาหาเงินมาก็พอได้ใช้พอเป็นวันๆนะครับ อันนี้ก็ทำ ก็ขอตั้ง ความช่วยเหลือนะครับตั้งมูลนิธิ ไปเขาก็ อยากจะให้มีการสนับสนุนอุปกรณ์การ ทำมาหากินการเกษตรหรือเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพ ครับเพื่อก็ มีอาชีพที่ดี